สวัสดีค่ะ เจียงใหม่กินดีวันนี้กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์มิชลินหลักสิบค่ะ ที่ทั้งคุ้มค่าและอร่อยคุ้มราคานะคะ ตามไปดูด้วยกันเลยว่าจะมีร้านไหนบ้างนะ
ใช่ไหม เจ้าเนี้ยไม่แข็งเลย
ตอนนี้เบียร์อยู่ตรงร้านลิ้มเหล่าโง่นะคะ จะเป็นร้านมิชลินนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะคะ อยู่ตรงแถวสามกษัตริย์นะ ก็จอดรถริมทางก็ได้หรือตรงหน้าร้านเขาก็มีจอดรถได้บ้างนะคะ ไปดูกันไป ก็เบียร์สั่งมา2ชามนะคะ เป็นเย็นตาโฟ1แล้วก็บะหมี่1เนาะบะหมี่ต้มยำ เดี๋ยวลองชิมเย็นตาโฟก่อน แล้วก็เบียร์บอกเขาว่าเพิ่มพิเศษเป็นเกี๊ยวปลาด้วยนะ เบียร์เห็นเกี๊ยวปลาเขาน่ากินมากดูดิ
อืมตัวตุ้มๆเลย
ดูแป้งบางอ่ะ
อืม
น่ากิน เดี๋ยวแบบชิมแบบไม่ปรุงก่อนนะ
ผักบุ้งดูดีเนาะ
ผักบุ้งดูอ่อนอ่ะ ไม่ได้ใช้แบบผักบุ้งแก่ๆนี่เหมือนเขาปรุงมาแล้วหน่อยนึงเนาะ
อืม
เขาปรุงมาแล้ว คือมันมีความเหมือนแบบน้ำส้มเย็นตาโฟอะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดหน่อยๆ แล้วก็มีความหวานนิดๆนะ อร่อย อร่อย เบียร์ว่าไม่ต้องปรุงแล้วแหละ สำหรับเบียร์นะ อร่อยเลย แล้วก็ อันนี้เกี๊ยวปลามา ชอบมาก ชอบกินเกี๊ยวปลามาก อร่อย แป้งบาง แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ ดีมาก แล้วก็อันนี้นี่ ชื่อร้านเขาเนาะ ลูกชิ้นปลากระโดดได้ เราต้องชิมลูกชิ้นปลาซะหน่อย ลูกน่ารักอะ คือแบบไม่เล็กไม่ใหญ่ ลูกชิ้นปลาหนึบพอดี แล้วก็แบบ คือไม่คาวเลยร้านเนี้ย อร่อยแบบ สมกับชื่อลูกชิ้นปลากระโดดได้นะ แล้วก็ ไม่อยากชิมอันนี้ที่เป็นเต้าหู้ยัดไส้หมูสับ แบบก๋วยเตี๋ยวแคะเนาะ อันเมื่อกี้ตัวลูกชิ้นแคะใช่ป่ะ คือแบบมันมีเต้าหู้อยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นหมูสับแบบปรุงรสอยู่ข้างบนเนาะ ตัวเต้าหู้อะมันอุ้มน้ำแบบน้ำซุปเข้าไปอ่ะ พอกินแล้วแบบโอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ ชุ่มฉ่ำนะ อยากจะกินสัก10ตัว อร่อยกว่าเกี๊ยวปลาอีกอ่ะ อันเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวขอชิมน้ำต้มยำของพี่หมีมั่ง พี่หมีสั่งต้มยำมานะ ชิมน้ำต้มยำ นี่เขาปรุงมาให้แล้ว โห
เข้มไหม
ต้มยำอร่อยอ่ะมีความแบบ สดชื่นอ่ะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบมะนาวอ่ะเปรี้ยวมะนาวจริงแล้วก็ ไม่ติดหวานนะแบบ แทบจะไม่มีคำแบบหวานติดหวานนำอ่ะคือจะเป็นแบบเปรี้ยวนำเลยถ้าใครชอบเปรี้ยวนำน่าจะชอบแล้วก็กลมกล่อม
ก็แล้วแต่ว่าใครชอบเย็นตาโฟหรือชอบต้มยำใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเบียร์ว่าเบียร์ชอบทั้งสองอย่างเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันมิชลินหลักสิบร้านต่อไปไป ก็ตอนนี้เรามากินร้านข้าวซอยแม่สายนะคะเป็นร้านมิชลินหลักสิบอีกหนึ่งร้านนะคะแล้วก็ หลายๆคนจะบอกว่าหาที่จอดยากเนาะแต่ตรงใกล้ๆร้านตรงเนี้ยก็จะมีเขารับฝากรถนะคะ20 บาทเองแล้วก็จะมีร้านอยู่ตรงนี้เองแล้วก็ก่อนตรงถึงลานจอดอันเนี้ยมันจะมีอีกลานจอดหนึ่ง30 บาทนะคะก็สะดวกดีนะไป เย่เบียร์สั่งเป็นข้าวซอยเนื้อนะคะก็คือถ้าร้านไหนมีเนื้อเบียร์ก็จะสั่งเนื้อเนาะแล้วก็ ลองขนมจีนน้ำเงี้ยวเขาด้วยเขามีน้ำเงี้ยวด้วยนะคะแล้วก็ร้านนี้เขาจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองข้าวซอยก่อน ข้าวซอยเนื้อ60 บาทนะคะ น้ำซุปดีกลมกล่อมไม่เผ็ดมากไม่ได้แบบข้นจนแบบคลากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มาชิมเนื้อ เนื้อ เนื้อดีอ่ะมันเปื่อยเลยนะคะก็คิดว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาน่าจะอร่อยนะเนื้อนุ่มมาเดี๋ยวมาลองชิมเส้นบ้าง เส้นหนึบพอดีคือแบบไม่เละแล้วก็ไม่แข็งนะคะก็ถ้าเบียร์ทานก็จะเติมอันเนี้ยผักดองแล้วก็มะนาวอีกหน่อยก็จะเปรี้ยวๆกรุบๆนะคะโอเคเดี๋ยวมาชิม อันนี้มั่งของโปรดน้ำเงี้ยว ชอบมาก ดูน่ากิน ดูข้นอ่ะ
น้ำเงี้ยวเขามีให้เลือกสองแบบนะเป็นขนมจีนกับเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่น้ำเงี้ยวจะมีให้เลือก2แบบนะคะเป็นเส้นขนมจีน แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะส่วนใหญ่หลายๆร้านที่ขายน้ำเงี้ยวอ่ะก็จะเป็นแบบนี้เนาะเขาอารมณ์เหมือนขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
มาชิมเลือดกับน้ำซุป มีความเข้มข้น อร่อยเข้มข้นแล้วก็แบบ ตัวน้ำซุปมันมีความแบบมะเขือเทศชุ่มฉ่ำเลยนะคะแล้วก็แบบไม่ได้เผ็ดเวอร์เนาะ โอเคแล้วก็ เขาก็จะมีเป็นแบบหมูสับใส่หมูสับแล้วก็เลือดนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากมีความกรุบๆหน่อยก็เติมอันเนี้ย ผักกาดดองได้เหมือนกันนะคะหรือว่าแบบคนชอบกินผักดิบก็เขาก็มีให้เขามาเสิร์ฟให้เลย เนาะโอเคงั้นก็เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปนะ ตอนนี้เบียร์อยู่ที่ร้านตือคาโคหน้าปิ้นนะคะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ได้มิชลินด้วยนะคะเขาได้ปี 2022 ถึง 2025 นะคะนี่เบียร์ซื้อมาอันเนี้ย30 บาทนะ
โห
30 บาทได้เยอะมากได้7ชิ้นแล้วเขาก็หั่นครึ่งปกติเขาจะมีเป็นเต้าหู้ด้วยแต่วันนี้มีแต่เผือกตัวตือคาโคก็คือตัวเนี้ยแหละ ลองชิมดู อร่อยคือแบบน้ำจิ้มเข้มข้นอ่ะแล้วก็แบบ เขากรอบกรอบนอกนุ่มในนะเพราะว่า จริงๆไอ้ร้านตือคาโคอ่ะมันมีหลายร้านที่เชียงใหม่อ่ะ แล้วแบบบางทีเบียร์ไปกินแล้วมันแข็งแต่อันเนี้ยเขาไม่แข็งเลยอร่อยนะ
อาม่าก็เคี้ยวไหวใช่ไหมอาม่า
อาม่า
<laughs> ผมขาวหมดแล้ว
อย่ามาเจอ <laughs> อ่ะลองชิมดิ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เจ้าเนี้ยไม่แข็งเลยคือแบบกรอบนอกนุ่มในนะ แล้วก็เนี่ยเขาทอดกันแบบข้างร้านเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านมิชลินหลักสิบนะคะที่แบบราคาแบบน่ารักมากถ้า5ชิ้นก็คือแค่20 บาทเท่านั้นเองนะคะคลิปนี้เบียร์กับพี่หมีก็เอามาฝากเพื่อนๆอีก3ร้านนะคะที่เป็นมิชลินหลักสิบเนาะก็คือคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะก็ยังมีอีก2คลิปนะคะที่เบียร์เคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวเบียร์แปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย